ก็ทักทายกันอยู่ในคอมเมนต์แล้วก็เสนอหน้าในคลิปวิดีโอยาวเนาะคลิปวิดีโอยาวเสนอหน้าเสนอหน้าให้ เอ ไอ รูปภาพ บางคนเขาเขียนคำคมดีจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะคุณบุญนำคำหอมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายมาเป็นกำลังใจให้อยู่ในห้องเนาะ ดีมันจะดีเนาะแต่เราก็ไม่มีเนาะ มีคำคมคำอะไรงี้เราก็ไม่มีมีแต่ภาพเนาะ แล้วก็เบ็ดโมงเที่ยงมา ฝนตกอะไรเงี้ยเนาะก็แล้วแต่สภาพอากาศเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเหมือนกับมี มรสุมเข้าด้วยเนาะเขาบอกว่าเชิญเข้ากล้องหน่อย <laughs> สวัสดีสวัสดีคุณทองสุขค่ะสวัสดีคุณทองสุขเนาะเขาบอกหน้าออกไปนะคะมันก็จะได้รู้เขาก็จะได้รู้ว่าเออช่องนี้เป็นช่องของเรานะคะเสนอหน้าออกไปคลิปสามนาทีเนาะ แล้วก็ถ่ายรูปก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเหมือนกันเนาะ สวัสดี คุณอารีวัน สวัสดีค่ะสวัสดีตรวจสอบผ่านไวๆเนาะผ่านไวๆแล้วก็ คนที่สะสมนาทีก็เออ ก็ให้นาทีขึ้นเยอะๆเนาะอ่าช่อลดาเนาะสวัสดีคุณช่อลดานะคะ ก็สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายในห้องไลฟ์วิลาเราไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็เออ เพื่อนก็จะหายหมดเนาะแต่ไม่เป็นไรเราก็เจอกันอยู่ในคอมเมนต์เนาะอยู่ในคอมเมนต์ก็เจอกันอยู่ในคอมเมนต์นะขอบคุณที่มา ได้เลยค่ะบุญคุณบุญนามคำหอมขอบคุณนะคะขอบคุณคุณบุญนามคำหอมเนาะ นี่เนาะแล้วก็บางทีเน็ตมันไม่ค่อยจะเสถียร เน็ตมันก็ไม่ค่อยจะเสถียรอ๋อตอนนี้ทำธุระอยู่อยุธยาอยุธยาขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะเราก็เจอกันเราก็เห็นชื่อกันอยู่ในคอมเมนต์เนาะทักทายกันไปทักทายกันมาให้กำลังใจให้กำลังใจกันไปมาเนาะบ้านคุณทองสุขไม่ตกเนาะ บ้านคุณทองสุขไม่ตกแต่วันก่อนเห็นตกโอ้โหน้ำแรงเลยเนาะตกน้ำแรงเลยอะตกแรงเลยนะตั้งแต่เช้าแล้ว ฝนตกแบบตกไม่ไม่ไม่แรงอะตกแบบปล่อยๆเนาะปล่อยๆ แต่ตกมาตั้งแต่เช้าตกปล่อยๆแต่อันเนี้ยเขามีแจ้ง เพราะว่าก่อนหน้านู้นเนาะที่ไม่ได้เอาหน้าออกเนาะแล้วก็เขาก็จะแจ้งมาให้เราไลฟ์สดแต่พอเรารับชม แวะมาทักทายได้นะคะ แวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ มีเพื่อนอยู่มากเลยเนาะเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยมองแล้วก็เจริญหูเจริญตาเนาะที่เพื่อนๆก็ถ่ายมาให้ดูเนาะ ก็สวยงามรอการรอการต้องค่ารอรอการตรวจสอบก็ให้กำลังใจเนาะให้ผ่านผ่านเนาะให้ผ่านผ่าน อ่าก็ทักทายกันอยู่ในคอมเมนต์แล้วก็เสนอหน้าในคลิปวิดีโอยาวเนาะคลิปวิดีโอยาวเสนอหน้า เสนอหน้าให้ เอ ไอ นี่เนาะ เออคุณชลดานี่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง คุณชลดาก็ยังไม่ผ่านนะคะเนาะ คุณชลดาก็ยังนะนะคะในห้องวิไลฟ์วิลาวันพุทธรักษานะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะก็เปิดบ้านเนาะ เปิดบ้านไม่ประจำนะคะคุณอ่าเบาติ๊กเนาะแล้วก็คุณล้อมเดือน คุณอาริวานคุณยายเพลินเยอะ ภาพนิ่ง <laughs> ทำภาพนิ่งกันเยอะเลย ภาพนิ่งเนาะรัวกันเลยอ่ะเช้าก็เป็นชาว creator ทั้งหลายเนาะจบแล้วหรือยังไม่จบแล้วก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีจบหรือว่าที่ผ่านที่จบแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยไม่ผ่านผ่าน รอการตรวจสอบหรือเปล่าเนาะรอการตรวจสอบเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมาทักทายกันนะคะ ปีใหม่ไปไม่นานเนาะ แป๊บเดียว หกเดือนแล้ว ครึ่งปีแล้ว เนี่ย ก็เขาก็จะไม่ค่อยแจ้งเนาะแต่ถ้าเราไม่เอาหน้าออกเลยเขาจะแจ้งให้เราไลฟ์สดนะให้เราไลฟ์สดคือทักทายเพื่อนๆอะไรประมาณอะไรกินอะวันเนี้ยกินข้าวยังนี่สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วกินข้าวยังพี่อ้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆที่เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจกันเนาะ แต่การ การทำคลิปทำอะไรเราก็ต้องเอาหน้าออกไป ให้เขารู้ว่าเออรูปร่างหน้าตาแบบนี้ ไลฟ์สักนิดครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเนาะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงก็ ยืนยันตัวตน ของช่องของเราจบแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์เลยเนาะบางคนจบแล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ทุกอาทิตย์เนาะไลฟ์ทุกอาทิตย์บางคนก็ไลฟ์ทุกวัน แล้วแต่เนาะแต่พาเลาะเนาะ แล้วก็คนที่เพื่อนที่ออกไปแล้วเนาะ อาทิตย์เว้นอาทิตย์อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้เว้นไปเดือนหนึ่งเลย <laughs> เนาะก็ ว่างๆก็ขึ้นมาไลฟ์ที่บ้านไม่รู้ว่าโตต้องพอประมาณกันเนาะพอประมาณกันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาเนาะให้เพื่อไอ้นี่กันเนาะ เป็นเพื่อนกันเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณบุญเรืองเนาะ คุณช่อรัตดาออกกำลังมันพอดีเนาะนานๆไลฟ์ทีก็ไม่เป็นไรเนาะอาจจะเดือนละครั้งหรือยังไงอะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะ ที่เราว่างๆเราสะดวกเงี้ยเราก็ไลฟ์เนาะก็ผักทุกชนิดก็จะกินรสชาติเหมือนกันหมดนะเนาะว่าไหมมันแต่มีจืดมีอ่าอะไรนะ ขมอะไรเงี้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะทานข้าวกันหรือยังทานมีเมนูอะไรทานกันบ้างเนาะวันนี้ เจ้าของช่องวิลาวันพุทธรักษานะคะก็ไลฟ์ยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องของวิลาวันพุทธรักษานะคะเพราะว่าหยุดไปน่าจะเป็นเดือนแล้วเนาะเอา แทนเลกำลังรับชมแทนแลเนาะกำลังรับชมนะคะแม่ข่าวกำลังรับชม ตรงก็สวัสดีคนท้องล้วนเนาะชลดาก็สวัสดีคุณบุญเรือง สวัสดีคุณอรไทยด้วยคุณชลดาเนาะ แวะมาส่งทักทายกันเนาะห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะคุยไปสัพเพเหระเนาะสัพเพเหระไปเรื่อยเปื่อย คุยไปตามสภาพดินฟ้าอากาศฝนก็ไม่ตกบางบางพื้นที่ปลูกข้าวแล้วงอกแล้วเนาะ ข้าวกำลังเจริญเติบโตแต่เราไม่ได้ขึ้นไลฟ์ก็เออ เพื่อนก็จะหายหมดเนาะแต่ไม่เป็นไรเราก็เจอกันอยู่ในคอมเมนต์เนาะอยู่ในคอมเมนต์ก็เจอกันอยู่ในคอมเมนต์กำลังใจเนาะกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะทักทายกันให้กำลังใจกันไปมาเนาะส่งกำลังใจให้กันเป็นพลังบวกให้กันเนาะ อากาศทางท้องไร่ท้องนาก็สดชื่นสดชื่นแจ่มใสมองไปทางไหนก็เจริญหูเจริญตาแล้วยิ่งหน้าฝนเนาะมันก็จะเขียวขจีไปหมด การเขียนคำอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเขียนเขียนแบบ เออเป็นไอ้ข้อมูลที่มันดีๆมัน ใครนะคะสวัสดีทักทายจับไม้จับมือกันเนาะไปเป็นกำลังใจให้กันเนาะเป็นกำลังใจให้กันเพราะว่าชาวครีเอเตอร์ก็ ทุกคนก็ต้องการกำลังเนาะ แล้วพอโตขึ้นมาแบบเริ่มแก่เนาะเริ่มแก่ก็จะเป็นรวงข้าวสีทองเลยสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ สวัสดีคุณพี่ทุกๆท่านนะคะคุณบุญนำก็ทักทายสวัสดีเพื่อนเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเลยที่อยู่ในห้องไลฟ์นี้เนาะห้องไลฟ์นี้เนาะ การเขียนคำอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเขียนเขียนแบบ เออเป็นไอ้ข้อมูลที่มันดีๆมัน บ้านคุณทองสุขไม่ตกเนาะ บ้านคุณทองสุขไม่ตกแต่วันก่อนเห็นตกโอ้โหน้ำแรงเลยเนาะตกน้ำแรงเลยอะตกแรงเลยนะ อ๋อก็เจอเจอกันอยู่ในในบ้านเนาะในในบ้านเนาะก็เจอเจอกันทักทายกันสวัสดีกันไปสวัสดีกันมาเนาะให้กำลังใจกันไปให้ให้กำลังใจกันมันพอดีเนาะนานๆไลฟ์ทีก็ไม่เป็นไรเนาะอาจจะเดือนละครั้งหรือยังไงอะไรเงี้ยแล้วแต่เนาะ ที่เราว่างๆแล้วสะดวกเงี้ยเราก็ไลฟ์เนาะสวัสดีคุณบุญเรืองคุณชลดาก็สวัสดีคุณบุญเรืองนะคะ สวัสดีทักทายนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาทักทายในห้องไลฟ์โมงนะคะ ช่องวิลาวันพุทธรักษานะคะมาทักทายพูดคุยกันนะคะ ช่องวิลาตกมาตั้งแต่เช้าเนาะ ถ้านับที่นี่ก็น่าจะได้น้ำกระป๋องนึง <laughs> น่าจะได้น้ำกระป๋องหนึ่งอ๋อทางแถวคุณกำลังใจให้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจทุกดวงจากเพื่อนๆเลยนะคะคุณบุญเรืองก็สวัสดีค่ะคุณชลดาเนาะ ที่ได้รู้จักนะคะคุณบุญเรือง ยินดีที่ได้รู้จักเนาะ ทักทายกันนะคะจับไม้จับมือกันเนาะ ทางปลอดภัยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายกันเนาะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะคุณ อรไทยกันนะคะเนาะ คลิปปังๆดังๆกัน ช่วงนี้เพื่อนเขาทำไอ้นี่กันเยอะ สวัสดีคุณบุญเรืองด้วยนะคะทักทายกันได้นะคะจับไม้จับมือกันเป็นเป็นเพื่อนกันไปใน ในในไปเยี่ยมชมกันในคุณยายเพลินแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามาทักทายมาให้กำลังใจกันในห้องไลฟ์นี้เนาะก็ ไลฟ์อ่า ไม่เด็ดนะคะกำลังรับชมเนาะเบลติ๊กสเต็ปเจ็ดนะคะ คุณเบลติ๊กจะมาปิดบ้านให้นำเนาะ แล้วพอโตขึ้นมาแบบเริ่มแก่เนาะเริ่มแก่ก็จะเป็นรวงข้าวสีทองเลยสวยอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ที่คนที่สะสมนาทีนี่ต้องไลฟ์ทุกวันนะคะ ถ้าถ้าถ้าเกิดเอ่อนาทีรถเนี่ยแนะนำให้ก็ แต่จะแต่จะประจำวันศุกร์ตอนสิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงแต่บางทีก็ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ประจำทุกอาทิตย์เนาะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณทองล้วน คุณหยา คุณบุญเรือง